อ่าสวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับการเฉลยข้อสอบแนวสอวนนะ ข้อนี้เป็นอรอบนี้เป็นข้อที่สองแล้วนะครับข้อนี้เนี่ยต้องการจะหาค่าต่ำสุดของ A นะโจทย์คือถ้า x เป็นจำนวนจริงใดๆนะ x ใส่อะไรก็ได้ใส่เข้าไปใส่ได้หมดเลยใช่ไหมใส่ใส่ไปมันจะมีค่า x ที่เหมาะๆอยู่ค่าหนึ่งที่ใส่แล้วทำให้มันค่าน้อยที่สุดนะอ่ามันคือค่าใดนะ บางคนบอกแทนศูนย์ได้ไหมอ่าแทนลบได้ไหมอ่าซึ่งเป็นการแทนสมมุติเราแทนโดยไม่มีหลักการเนี่ยมันจะเสียเวลามากเลยดังนั้นข้อนี้ง่ายๆเลยนะเวลาเจอแบบนี้เมื่อไหร่เนี่ยให้เราสังเกตว่าทุกตัวมันมีมีหน้าที่เหมือนกันคือเอาไปยกกำลังสองดังนั้นการที่จะหาตัวที่มันเหมาะๆที่ให้ค่าต่ำสุดเนี่ยนะทำไมโจทย์ถึงถามค่าต่ำสุดเพราะลักษณะนี้เนี่ยมันมีแต่ค่าต่ำกับค่าอ่ามันมีมีแต่ค่าต่ำสุดค่าเดียวและนอกนั้นมันจะสูงไปเรื่อยๆไม่จำกัดนะขึ้นอยู่กับว่าเราแทน x เป็นอะไรไปเนาะดังนั้นโจทย์จะถามหาค่าต่ำสุด เพราะฉะนั้นหลักการของครูเนี่ยนะครูก็จะ ใช้วิธีการเอาแต่ละวงเล็บเนี่ย มาจับเท่ากับศูนย์นะ อ่าก็จะได้ x เท่ากับลบหนึ่งอย่างเงี้ยวงเล็บนี้เอามาจับเท่ากับศูนย์ก็จะได้ x เท่ากับลบสามอันนี้ก็เหมือนกันก็จะได้ x เท่ากับลบห้าแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น x เท่ากับลบเจ็ดนะจากนั้นเอาค่าที่ได้สี่ค่าเนี่ยมาหาค่าเฉลี่ยนะเอามาหาค่าเฉลี่ยเลยเราก็จะได้ว่าค่าเฉลี่ยนะ ก็จะเป็นลบหนึ่ง บวกกับลบสามบวกกับลบห้าแล้วก็บวกกับลบเจ็ดนะ หารด้วยเท่าไหร่ลูกหารด้วยสี่นะหารด้วยสี่ปึ๊บนะก็จะเป็นลบสิบหกส่วนสี่ตอบลบสี่แสดงว่าค่าเหมาะๆที่เอาแทนแล้วให้ได้ค่าต่ำสุดเนี่ยมันคือลบสี่นะเพราะฉะนั้นเราก็แทนเลยเพราะฉะนั้นค่าต่ำสุด a เท่ากับนะ a จะเท่ากับก็ใส่ลบสี่เข้าไปก็จะเป็นลบสี่บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสองบวกกับลบสี่บวกสามทั้งหมดกำลังสองบวกกับ ลบสี่บวกห้าทั้งหมดกำลังสองแล้วก็สุดท้ายคือลบสี่บวกเจ็ดทั้งหมดกำลังสองเราก็จะได้ตรงนี้คือลบสามกำลังสองบวกกับลบหนึ่งกำลังสองบวกกับหนึ่งกำลังสองบวกกับ สามกำลังสองออกมาเป็นเก้าบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกเก้านะคำตอบก็คือตอบยี่สิบ อ่ะยี่สิบนี่คือค่าต่ำสุดของข้อนี้นะเรียบร้อยอ่าประมาณนี้นะหลักการง่ายๆของข้อนี้มันโจทย์โจทย์มันจะมีมากี่ตัวก็ช่างมันเราจับแต่ละวงเล็บเนี่ยเท่ากับศูนย์แล้วก็เอาค่าที่ได้เนี่ยมาเฉลี่ยกันนะเอามาเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วก็เอาสิ่งนั้นแทนเข้าไปจะได้ค่าต่ำสุดออกมานะอ่าสำหรับข้อนี้ก็ไว้แค่นี้นะสวัสดีครับ